คุณเมมชื่ออีกฝ่ายในโทรศัพท์ว่าอะไร
คาปิบาร่า
ถ้านัดกินโอมากาเสะไม่สำเร็จจะโกรธไหม
ไม่โกรธ
ชอบส่วนไหนของอีกฝ่ายมากที่สุด
ชอบตา
เคยมีวีรกรรมอะไรโหดๆไหม ไม่มีพี่หลิงอะ
เคยขโมยตังค์แม่5 บาท10 บาททุกวัน เอาไป
แม่คะถ้าแม่ดูอยู่พี่หลิงหลิงขโมยตังคุณ5 บาท
เอาไป เอาไปซื้อขนมที่โรงเรียน
พี่หลิงหลิงขโมยตังมามา
แต่เขารู้เพราะว่าเงินมันลดลงเรื่อยๆจนเกือบหมดแล้วเขาก็เลยแบบเขารู้
เขาอายคนอะ
เขาก็อาย เขาก็อายอ่ะ ฝากด้วยได้ไหม แต่อันนั้นเด็กมากนะ
โอ้รู้เด็กแน่นอนอะ ช่วงเวลาล่าสุดที่รู้สึกมีความสุขคือเมื่อไหร่
กอดหมากลับไปเล่นกับชาเชียวกับเต้าหู้
ถ้า
อะไรอ่ะตลกอ๋ออยากรู้เลยอ่ะ
เปรียบเทียบบุคลิกของอีกฝ่ายเป็นกลิ่นคุณจะเลือกกลิ่นอะไร คุณจะเลือกกลิ่นอะไร
เปรียบเทียบเป็นเหมือนกลิ่นเนาะอะไรดีอ่ะ กลิ่นเออ
ยูสุ
กลิ่นอูนิ
ลิงลิงว่าเรากลิ่นเหมือนหมาเหรอ
กลิ่นอูนิ
กลิ่นหอมแฟบ
อ๋ออูนิเป็นกลิ่นหอมแฟบ
หอมเหมือนสบู่
เออ
เออนี่หอมเหมือนแป้งเด็ก
อ่านั่นแหละกลิ่นอูนิที่หอมเหมือนแป้งเด็ก
อยากทำอะไรกับฉันมากที่สุด
ฮะ
อยากทำอะไรกับฉันมากที่สุด
ยังไงวะ อยากทำอะไรอ่ะ
อยากต่อยหน้ามึงอะ
อยากทำอะไรหรออยากทำอะไรกับน้องออมอะ พี่จะต้องทำอะไรน้องออมอ่ะ ทำยังไงดี
ถ้าเธอคิดให้มันดีเธอแค่กอดก็ได้ไหม
อ๋ออยากกอดน้องออมอยากหยิกแก้ม
อ่า หยิกแก้มอะฉันไม่มีแก้มให้หยิกหรอกนะเพราะว่า I'm on diet
โอเคโอเค
เดทในฝันของคุณเป็นอย่างไร
เป็นแบบชิลๆสบายๆครับ
พูดหนึ่งประโยคที่ไม่เคยพูดกับฉันมาก่อน
อะไรวะ ที่ไม่เคยพูดด้วยหร่อ
ไม มีหรอก
ไม่มีพูดเกือบหมดแล้วอยู่ด้วยกันทุกวันพูดทุกวัน
สเปคในอุดมคติของคุณคืออะไร
สเปคเหรอสเปคเป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีแล้วก็อ่ะ เหมือนโกลเด้นจบ
Range กว้างมากฉันก็เหมือนโกลเด้นนะ
เหมือน เหมือนโกลเด้นน้อยเธองั้นเธอก็เข้ารอบค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคตาพี่เลือก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะนอกจากคำหยาบก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ อะไรวะ
ไอออมฟันมึงจะถอน
ไม่ได้